Area Area ที่ ห้าสิบเอ็ด ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area Area ที่ ห้าสิบเอ็ด ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวย
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัตคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีน้องๆหนูๆนะครับพี่ๆที่น่ารักทุกคนกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการและเป็นเมื่อเช่นเคยโอ้เย่นะครับก็ดูเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับกับการโปรโมทเซิร์ฟ FiveM นั่นเองนะครับสำหรับเซิร์ฟที่เราจะมาโปรโมทนะครับก็จะเป็นเซิร์ฟนี้เลยนี่ก็แค่ค้นหาชื่อเซิร์ฟก็เจอเลยนะครับนี่เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นประเทศนะครับแนว roleplay นะครับหรือว่าแนวสวมบทบาททั่วไปเลยนะครับเซิร์ฟนี้นะครับกดอีโมจินะครับก็คือแบบว่ากดเข้าไปที่ Discord นะครับไปกดรับยศได้เลยนะครับก็จะได้ whitelist นั่นเองนะครับแล้วก็อาวุธนะครับเลเวลหนึ่งนะครับตีติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแฟชั่นน่ารักนะครับสวัสดิการเยอะนะครับแล้วก็เสื้อผ้ามากมายเลยนะครับใครที่สนใจก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยละกันนะครับโอเคครับเพื่อการเสียเวลาแล้วก็ทำการกด connect ได้เลยปุ๊บอ่ะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยป่ะ let's go โอเคครับตอนนี้นะฮะเราก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่เข้ามานะครับก็จะมาเกิดอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับที่พี่ยืนอยู่เลยนะครับพอเข้ามาปุ๊บเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับชื่อตัวละครนะครับของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับด้านขวานะครับก็จะเป็นนะครับเมนูนะครับแต่งตัวละครนั่นเองนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับ mod เสื้อผ้าทรงผมนะครับแหวนนาฬิการองเท้านะครับแฟชั่นต่างๆนะครับบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับคุณผู้ชมก็ลองแต่งตัวกันดูนะครับแฟชั่นพวกเสื้อผ้านะครับน่ารักนะครับจัดเต็มแน่นอนนะครับเยอะมากๆนะครับบอกเลยนะครับโอ้โหเพียบ โอเคครับหลังจากที่ทำการแต่งตัวเสร็จแล้วก็ทำการกด save ไปได้เลยนะครับ โอเคครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดล็อบบี้ใช่ไหมแล้วก็ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับอ่าเดี๋ยวไปดูที่ด้านขวาก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดนะครับแต่งตัวใหม่นั่นเองนะครับใครที่แต่งตัวผิดนะครับก็เดินเข้ามาแล้วก็กดตัว E อ่าแค่นี้ก็สามารถแต่งตัวใหม่ได้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่แต่งตัวเสร็จแล้วก็เดินมาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ทำการกดปุ่มตัว E ปุ๊บ โอเคครับก็จะมีเมนูเนี่ยเอ่อหรือว่า ยู ไอ นะครับขึ้นทางด้านขวามุมขวานะครับก็จะมีวาร์ปไปที่ War Zone นะครับวาร์ปไปที่ garage แล้วก็วาร์ปไปที่ เอ เอฟ เค นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราวาร์ปไปที่ garage ก่อนเลยหนึ่ง สอง สามปุ๊บ อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านี่เลยนะครับ โอเคครับเราก็จะวาร์ปมาอยู่ที่ garage กลางนะครับนี่เลยหุ้ย garage เซิร์ฟนี้ก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับเรียบๆง่ายๆนะครับตรงนี้ก็จะมีโลโก้ด้วยนะครับ สำหรับใครนะครับที่จะมาขึ้นแก๊งนะครับเซิร์ฟนี้นะครับก็ รับเอ่อของนะครับพวกสวัสดิการนะครับเพียบเลยนะครับก็เดี๋ยวพี่ทำการขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่เลยนะครับหากมาสิบคนนะครับรับรถทำงานนะครับสองร้อยโลนะครับสามคันแล้วก็รถ จี ที บี อีกสองคันนะครับชุดตีอาวุธนะครับห้าอันแล้วก็กุญแจตู้เซฟนะครับสามอันแล้วก็กาชาร้อยลูกไปเลยนะครับส่วนมาสิบห้าคนนะครับรับรถทำงานสองร้อยโลเจ็ดวันนะครับอ๋อไม่ใช่เจ็ดวันอีกอ่าเจ็ดคันนะฮะแล้วก็รถ จี ที บี นะครับอีกสี่คันชุดตีอาวุธนะครับแปดอันแล้วก็กุญแจตู้เซฟห้าอันกาชาหนึ่งร้อยห้าสิบลูกเลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสวัสดิการนะครับของแจกเพียบจัดหนักแน่นอนสำหรับปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนี้ก็มีอะไรบ้างนะครับกดปุ่ม เอฟ หนึ่ง เลยนะครับก็จะเป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับพวกอ๋อทวิตเตอร์นะครับก็สามารถเล่นได้นะครับตามปกติเลยอ่ะนี่นะครับ โอเคแล้วก็กดปุ่ม เอฟ สอง นะครับอ่านี่ก็จะเป็นการเปิดกระเป๋านะครับ ยู ไอ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับด้านซ้ายก็จะมีช่องด้วยประมาณหกช่องด้วยกันนะครับแล้วก็กดปุ่ม เอฟ สาม นะครับก็จะเป็นพวกแอนิเมชันนะครับหรือว่า emo อ่าเป็นการโพสท่าต่างๆนะครับก็ประมาณเก้าร้อยกว่าท่าเลยนะอุ้ยเยอะมากนะครับพันกว่าท่าได้เลยนะเนี่ยโอเคส่วนท่าเต้นนะครับก็ประมาณสามร้อยกว่าท่านะครับอ่าแล้วก็ปุ่มต่อมานะครับกดปุ่ม เอฟ เจ็ด นะครับก็จะเป็นการเปิดอ่าเมนูบินนะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีบินนะครับแล้วก็กดปุ่ม เอฟ สิบ นะครับอ่ะก็จะเป็นการเปิดหน้าต่างอุ้มนะครับก็จะมีด้วยกันเอ่อเยอะหลากหลายรูปแบบเลยนะครับก็มีอุ้มมีกี่หลังมีแบกนะครับอุ้มแบบคินุมาโตะนะครับแล้วก็พวกถ่ายรูปต่างๆนะครับอุ้มเจ้าสาวประมาณนี้เลยนะครับ โอเคแล้วก็กดปุ่ม เอฟ สิบเอ็ด นะครับก็จะเป็นการเปิดราคา Economy นั่นเองนะครับสินค้าขึ้นลงนะครับว่าตอนนี้นะครับอะไรขายดีสุดนะฮะก็อย่างเช่นนะครับเอ่อตอนนี้อย่างเช่นเอ่อถ้าเกิดว่าเราไปฟาร์มนะครับกุ้งล็อบสเตอร์นะครับมาขายเนี่ยก็หนึ่งตัวนะครับประมาณสามสิบสี่บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็กดปุ่ม delete นะครับก็จะเป็นการเปิด scoreboard นะครับอ่านี่เลยนะครับอ่าก็จะโชว์ชื่อนะครับเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี นะครับแล้วก็จำนวนคนที่ออนไลน์ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่ม เอฟ ห้า นะครับอ่ากดปุ่ม เอฟ ห้า ค้างเอาไว้นะครับเนี่ยก็จะเป็นเมนูวงล้อนะครับแบบนี้เลยนี่ก็ถอดเสื้อถอดกางเกงนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวใส่เอาไว้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับทางเซิร์ฟก็แจกอะไรมาให้บ้างนะครับเนี่ยเราก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาเลยนะครับโอเคครับเงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับแจกมาให้ทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับในตัวเราจะมีอยู่แค่ ห้าพัน นะครับแล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะอยู่ในตู้ เอ ที เอ็ม นะครับหรือว่าในธนาคารนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นบัตรประชาชนนะครับแจกกล่องซ่อมมาให้ด้วยห้ากล่องนะครับแล้วก็กาชาผู้เล่นใหม่นะครับสิบลูกเลยเหรอโอ้โห โอเคแล้วก็กดใช้เลยนะครับอ่าของในกล่องก็จะมีตามนี้เลยนะครับโอเคพี่ก็เปิดสักหนึ่งอันละกันนะครับกดยืนยันปุ๊บ โอเคครับก็ได้เป็นสายไฟมานะครับก็กดรับของเลยแล้วก็ของต่อมานะครับก็จะเป็นกาชาแฟชั่นนั่นเองนะครับแจกมาให้สองลูกนะครับ นี่แฟชั่นก็จะมีตามนี้เลยนะครับแล้วก็เปิดทั้งหมดเลยนะสองลูก โอเคครับก็ได้มาเรียบร้อยแล้วก็กดรับของมาอ่ะแล้วก็เดี๋ยวลองกดใช้แฟชั่นดูนะครับปึ๊บ อ๋อนี่เลยนะครับก็น่าจะเป็นแฟชั่นเกาะไหล่นะครับแบบนี้เลยเฮ้ยน่ารักนะครับ แล้วก็ของต่อมานะครับก็แจกเป็นกาชารถเริ่มต้นมาให้ด้วยนะครับหนึ่งลูกนะครับอ่ะแล้วก็กดใช้งานเลยนะครับโอเคครับรถเริ่มต้นนี่ก็จะมีด้วยกันสามคันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาสุ่มกันครับไม่รู้ว่า จะได้เป็นคันไหนนะครับหนึ่ง สอง สามปึ๊บ โอ้โหได้เป็นคันนี้ว่ะเออดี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 นะครับกดรับมาเลยโอเคครับแล้วก็ของต่อมานะครับแจกเป็นกุญแจตู้เซฟนะครับเจ็ดวันด้วยนะครับก็กดใช้เลยนะครับกุญแจเช่านะครับแล้วก็ของผู้เล่นใหม่นะครับกดใช้ดูซิ โอเคครับก็ได้บัตรเอ่อฟาร์มคูณสอง เจ็ดวันมานะครับแล้วก็แจกบัตรเอ่อหนูน้อยนะครับกดใช้ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็บัตรเอ่อฟาร์มคูณสองกดใช้ด้วยนะครับแล้วก็แจกโทรศัพท์มือถือแจกรถทำงานดำเจ็ดวันเลยเหรอโอเคกดใช้อ่าแล้วเป็นแจกเป็นอ่าที่ยี่สิบนะครับแล้วก็แจกรถเอ่อโลนะครับเจ็ดวันนะครับนี่หรือว่ารถทำงานนั่นเอง โอเคครับแล้วก็ทำการมาที่จุดวาร์ปตรงนี้กันก่อนดีกว่านะครับอ่ะแล้วก็ทำการกดตัว E นะครับเดี๋ยวทำการวาร์ปไปที่ War Zone กันนะครับ สำหรับ War Zone เซิร์ฟนี้นะครับเราก็สามารถมาฝึกซ้อมต่อยได้นะครับแล้วก็สามารถมาฝึกซ้อมอาวุธได้เลยนะครับอ่ะนี่เราก็จะอยู่ในโดมนะครับพื้นที่โล่งๆแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็จุดต่อมานะครับแล้วก็วาร์ปไปที่ เอ เอฟ เค Zone กันดีกว่านะครับอ่ะแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับ เอ เอฟ เค เซิร์ฟนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่ายืนเฉยๆนะครับแล้วก็ได้ของนั่นเองนะครับอ่ะพอเราเข้ามาในที่โซน เอ เอฟ เค เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีเอ่อข้อความนะครับขึ้นทางด้านซ้ายนะครับหรือว่า ยู ไอ ขึ้นทางด้านซ้ายนั่นเองนะครับเห็นไหมตอนนี้นะครับเวลามันก็กำลังขึ้นนะครับเห็นหลอดไหมอ่าตอนนี้หลอดนะครับมันก็กำลังขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็จะได้เหรียญเนี่ยมีโอกาสนะครับ drop เป็นกาชา เอ เอฟ เค ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านค้าทั่วไปนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ shop โอเคครับก็จะมีขนมปังมีโกโก้นะครับแล้วก็โทรศัพท์มือถือมีลำโพงมีกล่องซ่อมนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับก็จะมีเลี้ยงหมาแล้วก็เลี้ยงไก่นั่นเองอ่ะแล้วก็ซื้อไปด้วยนะครับอย่างละหนึ่งตัวแล้วก็อย่าลืมซื้ออาหารสัตว์ด้วยนะครับนี่แล้วก็มีเหยื่อด้วยนะครับเหยื่อแล้วก็บัตรงานดำนะครับไขควงเอ่อไฟฟ้านะครับวิทยุประมาณนี้ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบนะครับหลอดความเครียดด้วยนะครับก็จะอยู่ทางด้านขวาเลยนะครับตรงหลอดเลือดนั่นเองนะครับก็จะเป็นหลอดอาหารแล้วก็หลอดความเครียดนั่นเองนะครับสำหรับด้านหน้าตรงนี้นะครับวันนี้ก็จะเป็นจุดเบิกรถนะครับไปแล้วก็ทำการเบิกรถกันดีกว่านะครับอ่านี่โอเคครับ ยู ไอ เบิกรถก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราทำการเบิก ที ยี่สิบ ดีกว่านะครับนี่ อันนี้ก็แจกฟรีเหมือนกันนะครับเป็นรถเอ่อทำงานดำนะครับบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับนี่แค่ออกตัวโอ้โหร้อยกว่า โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านขายรถแล้วนะครับอ่ากดตัว U ล็อกรถด้วยนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับว่ามีรถอะไรขายบ้างนะครับในร้านค้าโอเคครับโอ้โหอันนี้ก็เปิดมาก็ราคา หนึ่งแสน บาทเลยนะครับโอเคครับมอไซค์ก็มีนะครับนี่รถแนวคลาสสิกนะครับรถห้าสิบโลนะครับ โอเคหรือว่าจะเป็นรถแนวแบบสปอร์ตก็มีนะครับซุปเปอร์คาร์ก็มีนะครับนี่รถร้อยโลนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลย แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับเอ่อยังสามารถซื้อขายนะครับ ไอ ซี แล้วก็ โอ ซี ได้อีกด้วยนะครับต้องมียศพ่อค้าแม่ค้าก่อนเท่านั้นนะครับ สำหรับเอ่อกิจกรรมนะครับเอ่อภายในเมืองนี้นะครับมีอะไรให้เล่นบ้างนะครับก็จะมีชิงธงมีเก็บ airdrop นะครับมีไตกีฬานะครับแล้วก็อื่นๆนะครับอีกมากมายนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สอนอตำรวจแล้วนะครับนี่รู้สึกว่าทางเซิร์ฟนะครับก็จะลงนะครับสอนอใหม่ด้วยนะครับนี่เลยนะครับด้านหน้านี่ก็จะตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีตู้ เอ ที เอ็ม นะครับเยอะมากเลยนี่โอ้โหเรียงเป็นตับเลยนะครับส่วนด้านในสอนอนะครับเห็นไหมก็จะเป็นแบบสอนอใหม่เลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับรับสมัครหน่วยงานจำนวนมากเลยนะครับใครอยากเป็นผบนะครับใครอยากเป็นรองผบหรือว่าอยากเป็นเอ่ออะไรก็ตามนะครับติดต่อได้ที่นะครับ Discord ของทางเซิร์ฟเลย ตอนนี้เราก็ขับรถนะครับมาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับนี่อันนี้ก็ด้านขวานะครับหรือว่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับเห็นไหมก็จะมีป้ายโฆษณานะครับอ่าชื่อเซิร์ฟนะครับเลื่อนด้วยนะฮะอุ้ยเฟี้ยวนะครับแล้วก็ส่วนโรงพยาบาลนะครับก็เป็น map โรงพยาบาลใหม่เลยนะครับนี่แล้วก็ทางเซิร์ฟนะครับรับสมัครหน่วยงานหมอด้วยนะครับใครอยากเป็นหมออยากเป็นเอ่อผอหมออะไรอย่างนี้นะครับติดต่อสมัครดูนะครับได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเลย ตอนนี้เราก็ขับรถนะครับมาอยู่กันที่อู่ช่างแล้วนะครับนี่เลยนะครับนี่ก็จะเป็น map อู่ช่างใหม่นะครับเซิร์ฟนี้นะครับไม่มีหน่วยงานช่างนะครับประชาชนเนี่ยสามารถนำรถของตัวเองนะครับมาแต่งได้เลยนะฮะ โอเคครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดแต่งรถนะครับอ่ะนี่แล้วก็สามารถอัปเกรดนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนสีละกันเนาะ โอเคสีอะไรดีอ๋อสีชมพูไปเลยนะครับก็เสียเงินประมาณ สามพัน บาทนะครับในการเปลี่ยนสี แล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นจุดซ่อมรถนะครับอ่านี่แล้วก็มาที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มตัว E นะครับนะก็จะมี ยู ไอ ขึ้นมานะครับอ่าตรวจเช็คสภาพรถล้างรถซ่อมภายนอกนะครับซ่อมเครื่องยนต์หรือว่าจะซ่อมทั้งหมดก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับตรงโซนนี้ที่เราขับรถมานะครับนี่ตรงนี้นะฮะด้านหน้านี้ก็จะเป็นจุดขายของนั่นเองนะครับหรือว่าจุดขายของเอ่อ economy นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็กดตัว E นะครับอ่า ยู ไอ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับอย่างเช่นเราไปฟาร์มอาชีพอะไรมานะครับฟาร์มเสร็จแล้วก็นำของที่เราฟาร์มเนี่ยมาขายได้เลยนะครับแล้วก็จะได้เงินนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับนี่ตรงชายหาดนะครับว้าวโอเคก็ถือว่าตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะครับด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นโซนเลี้ยงไก่นะครับ โอเคแล้วก็เปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับแล้วก็กดใช้น้องไก่ได้เลยนะครับพวกสัตว์เนี่ยเราก็สามารถไปซื้อได้ที่ร้านค้าทั่วไปเลยนะครับนี่เห็นไหมเจ้าไก่ก็โผล่มาแล้วนะครับร้องด้วยนะครับแล้วก็ส่วนฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นการเลี้ยงน้องหมานี่ปีนเข้ามาเลยนะครับแล้วก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็กดใช้น้องหมาได้เลยนะครับ นี่โผล่มาแล้วนะครับน้องหมาไซบีเรียนนะครับใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยน่ารัก โอเคครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับที่เราขับรถมานะครับด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช่าเรือนะครับนี่โอเคครับก็จะมีเรือให้เช่านะครับหลากหลายรูปแบบเลยนะครับเออสามารถเช่าเรือนะครับแล้วขับไปไหนได้นะครับนี่แล้วก็เปิดแผนที่กันเลยนะครับโอเคครับหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับเช่าเรือเสร็จแล้วเนี่ยก็ขับเรือนะครับมายังเกาะได้เลยนะครับ สำหรับที่เกาะตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเอ่อฆ่าซอมบี้นะครับก็จะมีสามระดับด้วยกันนะครับระดับง่ายระดับปานกลางแล้วก็ระดับแบบยากเลยนะครับเดี๋ยวเราลองไปที่ระดับง่ายแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ไปกันที่จุดฆ่าซอมบี้นะครับระดับง่ายแล้วนะครับนี่ก็ต้องอาจจะต้องใช้อาวุธนิดนึงนะครับนี่แล้วก็เดี๋ยวเอามีดนะครับไปฟันซอมบี้กันนะครับนี่นี่ฟันเลยฟันเลยจนกว่ามันจะตายโอเคครับก็จะมีเอ่อให้กดตัว E ขึ้นมานะครับอ่าแล้วก็กดตัว E อ่าเพื่อทำการฟาร์มนั่นเองนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ตอนนี้นะครับเราก็ขับรถนะครับมาอยู่กันที่เลเบลเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลเบลเซิร์ฟนี้ก็โอ้โหโคตรใหญ่นะครับ map อลังการมากนะครับ อ่ะแล้วก็จอดรถเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับอย่าลืมล็อกรถด้วยนะครับ โอเคไปแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูพวกโต๊ะคงโต๊ะ craft กันดีกว่านะครับส่วนตรงกลางด้านหน้าตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเอ่อตู้เซฟนั่นเองนะครับแล้วก็กดตัว E อ่าแล้วก็สามารถฝากของได้นะครับไม่จำกัดเลย ส่วนโต๊ะ craft นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูด้านซ้ายก่อนละกันอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft ทั่วไปนะครับของจิปาถะนะครับอ่านี่ไงอ่าเครื่องจี้เหล็กนะครับกุญแจตู้เซฟอ่าที่ขุดคริสตัลนะครับเบ็ดตกปลานะครับนี่แล้วก็พวกเกาะแล้วก็อ่าพวกแร่ต่างๆนะครับแล้วก็ส่วนโต๊ะที่สองก็จะเป็นโต๊ะ craft แฟชั่นนี่กดตัว E เลยนะครับอุ้ยมีรถ เอ เอฟ เค ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนหัวส่วนไหล่ส่วนมือส่วนเท้านะครับ แล้วก็โต๊ะที่สามนะครับนี่โต๊ะ craft อาวุธนะครับแล้วก็ตีบวก โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เสริมนะครับรูปิสแล้วก็ต่างๆนะครับอาวุธเริ่มต้นนะครับแล้วก็อาวุธเลเวลหนึ่งนะครับอาวุธเลเวลสองแล้วก็สำหรับกล่องตีอาวุธก็มีนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ขับรถมาอยู่ที่ฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะครับอ่ะโอเคครับหลังจากที่เราขับรถนะครับเข้ามาในวงนะครับรถก็จะหายเลยนะครับส่วนรถหายไปไหนนะครับนี่เราก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดปุ่มตัว E นะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบฝากรถนั่นเองนะครับสามารถเบิกรถแล้วก็เปิดท้ายรถได้ด้วยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นงานฟาร์มนะครับเอ่อเก็บกล้วยนะครับพ็อปก็ถือว่าน่ารักมากๆเลยนะ เดินเข้าไปก็ไม่ต้องกดตัว E เลยนะ มันก็เก็บให้เลยนะครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบฟาร์ม auto ด้วยนะครับนี่ อันนี้ก็กดตัว E ปุ๊บ อ่ะ เห็นไหม ตอนนี้เราก็ไม่ต้องจับเมาส์ไม่ต้องจับคีย์บอร์ดเลยนะครับ มันก็เดินเก็บให้เองเลย สำหรับงานผิดกฎหมายนะครับ ทั้งหมดเอ่อภายในเมืองนี้ก็จะมีจกปูน แล้วก็จกสายไฟ จกแคปนะครับ แล้วก็มีขายยาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานนะครับฟาร์มเก็บองุ่นนั่นเองนะครับ นี่พ็อปองุ่นก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานฟาร์มเก็บฟักทองนะครับอ๋อก็มีงานฟาร์มอะไรบ้างนะครับ มีเก็บน้ำมัน เก็บฟักทอง เก็บเห็ด เก็บกุ้งล็อบสเตอร์ เก็บองุ่น เก็บกล้วย เก็บแตงโม เก็บสตรอเบอรี่นะครับ ฟาร์มเหมืองนะครับ เก็บคริสตัล ตกปลา จี้เหล็ก หรือว่าจะไปตีซอมบี้ก็ได้เหมือนกัน โอเคครับ ก็ไปประครับสำหรับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ หรือว่าอยากเข้ามาลองเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะแปะรายละเอียดของทางเซิร์ฟนี้เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฟรี whitelist ด้วยนะครับ แค่กดเข้าไปที่ก่อนนะครับ ไปกดรับยศแค่นั้นแล้วก็ได้ whitelist เลย แล้วก็สามารถกดเข้าจอยเซิร์ฟได้เลยนะฮะ โอเคครับ ก็ฝากเซิร์ฟนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองนะครับ บ๊ายบายกัน จุ๊บจุ๊บ
Area Area ที่ ห้าสิบเอ็ด ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area Area ที่ ห้าสิบเอ็ด ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวยเกินไปยังไงทำ